ถ้าคุณกำลังสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งด้วยการทำตัวอ่อนแอ ทำตัวเป็นเหยื่อ ทำตัวเป็นเหมือนพระเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี ผมอยากจะบอกให้คุณหยุดการกระทำเหล่านั้นครับ เพราะว่ามันไม่ work เลย คุณรู้ไหมครับว่ามนุษย์เราเนี่ยเวลาเราเติบโตขึ้นมา มันจะมีพฤติกรรมเลียนแบบหรือว่าความเชื่อที่มันฝังลึกลงไปโดยไม่รู้ตัว เราฟังเพลงเราดู เอ็ม วี ต่างๆเนี่ยมักจะมีตัวแสดงตัวละครที่เป็นพระเอกหรือว่านางเอกเนี่ยที่มักจะทำตัวดูอ่อนแอ ดูทำตัวเป็นเหยื่อของความรักสักอย่างหนึ่ง เช่นแบบต้องไปยืนอยู่บนสะพานทำตัวเศร้าๆ แล้วก็กำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่ง หรือเราหรือเป็นฝ่ายผู้หญิงก็ได้นะครับ เวลาที่แบบเรากำลังแบบรู้สึกตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เรารู้สึกว่าเราต้องการการปกป้องจากเขา หรือว่าอยากจะให้เขามาเอ่อให้ความรักกับเราจังเลย เหมือนให้เขามาโปรดเราอะไรประมาณนี้ ซึ่งหลายๆคนนะผมเห็นเลยอ่ะ จากจากที่มาโคชชิ่งกับผมเนี่ยเป็นเยอะมากนะครับพอเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าพยายามจีบพยายามคบหากับใครสักคนหนึ่งเรามักจะทำตัวเป็นเหยื่อหรือว่าทำตัวอ่อนแอปวกเปียกโดยไม่รู้ตัวเวลาเราคบหาใครสักคนหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มสนิทมากขึ้นเนี่ยเราจะมีจิตใต้สำนึกนะครับที่เก็บข้อมูลจาก เอ่อข้อมูลเก่าๆในอดีตไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี ฟังเพลงที่เราเคยดูสื่อที่เราเสพพ่อแม่เราที่เขามีนิสัยพฤติกรรมบางอย่างที่เราสั่งสมมาเวลาเราเริ่มมีความสัมพันธ์กับใครแล้วเนี่ยเราจะเริ่มไปดึงข้อมูลเก่าหรือว่านิสัยเก่าๆเนี่ยออกมาใช้นะครับเวลาที่ฝ่ายหญิงนะครับเริ่มรู้สึกว่าตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วอยากจะให้ผู้ชายเนี่ยมาปกป้องก็รู้สึกว่ามันดูมีความอบอุ่นดูมีความแบบโรแมนติกเหมือนในหนังเกาหลีในซีรีส์ในละครใช่ไหมครับแล้วเวลาที่เราใช้โหมดเนี้ยมากจนเกินไป มันกำลังเริ่ม ดึงนิสัยเก่าจากจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยขึ้นมานะครับในการใช้ในการยึด pattern เดิมๆของชีวิตยกตัวอย่างเช่นเวลาตอนเราเด็กๆเนี่ยเอ่อเราอยู่ในสภาวะที่เราดูแลตัวเองไม่ได้ถูกไหมครับเราจะจดจำว่าเวลาเราอ่อนแอเวลาเราร้องไห้เนี่ยพ่อแม่เราจะวิ่งเข้าหาเราจะเข้ามาเอ่อเอาอกเอาใจเราหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะจำ pattern นี้เอามาใช้ในความสัมพันธ์ที่ตอนเราโตแล้วด้วยนะครับหรือจะเป็นพระเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี ก็ได้ที่เราชอบไปดูบ่อยๆเวลาเราดูเยอะๆแล้วเราเปิดจิตใต้สำนึกในการรับฟังเพลงพวกนี้มันจำข้อมูลนะครับเช่นแบบเวลาเราอกหักปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปทำหน้าเศร้าแล้วก็ไปนั่งอยู่ร้านเหล้าหรือว่าไปนั่งอยู่บนสะพานทำหน้าเซ็งๆทึมๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะจดจำ pattern แบบเนี้ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยเวลาที่เราขาดสติมากๆนะครับมันจะไหลไปตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มันผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเตือนทุกคนว่าเวลาเราอยากจะสร้างความสัมพันธ์กับใครอยากจะผูกมิตรหรือว่าอยากจะคบหาใครสักคนหนึ่งเป็นแฟนอย่าใช้โหมดของความอ่อนแอความปวกเปียกหรือว่าความทำตัวเป็นเหยื่อมากจนเกินไป เราสามารถใช้ได้ไหมผมบอกเลยนะครับว่าสามารถใช้ได้เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแอรู้สึกแบบต้องการที่ใครสักคนหนึ่งเป็นที่พักพิงหัวใจอยากจะบอกเขาบอกเออตอนนี้ไม่ไหวอยากอยากจะให้เขามาปกป้องทำได้ครับ แต่เวลาที่เราทำมันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนเป็นนิสัยทำกี่ทีเจอเจอแฟนกี่ทีแล้วก็ทำตัวเป็นเหยื่อเจอแฟนกี่ทีแล้วก็ทำตัวเป็นเหยื่อเรียกร้องความสนใจเรียกร้องให้เขามาปกป้องตลอดเวลามันจะเริ่มเข้าสู่โหมดของการเรียกร้องความสนใจแล้วครับ เวลามันมากเกินไปมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า overload คือการให้ที่มันเริ่ม overload เกินไป มันจะเกิดการเอ่อที่คุณเนี่ยรู้สึกขาดแคลนอยากจะได้ใครอยากจะได้ใครสักคนมาปกป้องอยากจะให้ใครสักคนมาเอาอกเอาใจอยู่ตลอดเวลาแต่ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องแบบคอยให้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 ถามว่าเขาให้ได้ไหมเขาให้ได้แหละในฐานะคนรักกันถูกไหมครับแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งมันเยอะมากจนแบบเราต้องให้ตลอดเวลา ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องให้ตลอดเวลา อีกฝ่ายหนึ่งก็รับอย่างเดียวตลอดเวลา สิ่งที่จักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดในการทำงานเนี่ยเขาจะเริ่ม ทำงานตามระบบของจิตแต่ละคนแหละ นะครับตามลายตามเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตามคลื่นความถี่ของแต่ละคนแหละเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ให้ตลอดเวลาแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยขอเป็นผู้รับตลอดเวลา สิ่งนี้มันจะทำให้พลังงานในตัวของคนสองคนเนี่ยเริ่มจะเหวี่ยง ออกจากกัน สังเกตดีๆนะครับเวลาที่เราจะคบหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็มีความสุขเนาะที่เราจะให้ของขวัญใครหรือว่าให้ทุกอย่างที่เรามีให้กับเขาให้กับเขาให้กับเขาแต่ในจุดๆหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะให้อะไรคุณกลับมาเลยอ่ะแบบไม่มีความแบบเมตตาอะไรในตัวคุณเลยอ่ะมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขา ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาไม่รักเราเลย เพราะว่าความรักเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นการวางตัวเอง การวางความเป็นตัวเองลงเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง นี่คือนี่คือคลื่นความถี่ของทางความรักเลยนะครับแต่เวลาที่เราเรียกร้องอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันเหมือนเราเราสนใจแต่ตัวเองมากจนเกินไป จนลืมนึกถึงว่าเฮ้ยไอตอนที่เราเรียกร้องเนี่ยเขาเดือดร้อนมากไหมเขาเหนื่อยไหมเขาลำบากไหม เราใช้แต่บทลูกอ้อนเราใช้แต่บทแบบเป็นเหยื่อเราใช้แต่บทแต่เอาอกเอาใจ มากจนเกินไปหรือเปล่า มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกต้องแบกรับภาระขึ้นมาทันทีจากเดิมเนี่ยที่เริ่มรู้สึกว่าแบบเป็นผู้ให้นะ เป็นผู้ให้แล้วก็รักเธอมากแล้วก็อยากจะให้มากๆแต่เวลาที่มันเล่นบทของการเป็นผู้ให้มากจนเกินไปและอีกฝ่ายหนึ่งเล่นบทของผู้รับมากจนเกินไป มันจะเริ่มเกิดการเหวี่ยงครับ พลังงานมันจะเริ่มเหวี่ยงออกเพราะว่าฝ่ายผู้รับเนี่ยก็จะรู้สึกขาดแคลนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่ผู้ให้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยมากขึ้นล้ามากขึ้นล้ามากขึ้นเพราะว่ามันเป็นเดอะแบกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนทุกคนนะครับใครที่กำลังเล่นบทเหยื่อเล่นบทอ่อนแออยู่ถามว่าอ่อนแอได้ไหมอ่อนแอได้คีย์ของ point ของคลิปนี้นะครับคือการหาสมดุลตรงนี้ให้เจอครับ เวลาที่เราอ่อนแอ เวลาที่เราผิดหวังหรือว่าเหนื่อยท้อ สามารถพูดคุยได้กับคนรักของเราหรือว่าคนที่กำลังสานสัมพันธ์ด้วย แต่เวลาที่มันเป็นโหมดปกติ อย่าพยายามใช้โหมดของความอ่อนแอจนมากจนเกินไป เพราะมันแปลว่าเรากำลังบอกตัวเองว่าเราไม่สามารถพึ่งพาอะไรตัวเองได้เลย เราไม่สามารถมีความสุขกับตัวเองได้เลย และเวลาที่เราเป็นแบบนั้น เป็นคลื่นความถี่แบบนั้น เรากำลังจะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยดึงความขาดแคลนเข้ามาในชีวิตมากขึ้น มันเป็นการสร้างแรงต้านมากจนเกินไป เพราะเวลาคุณขอมากๆ คนที่ให้มากๆจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะเริ่มล้า เริ่มเหนื่อย เริ่มบางอย่างเริ่มเป็นภาระและจากที่รักกันดีนะ รู้สึกให้ได้อิสระละ ให้ด้วยโดยไร้เงื่อนไข แต่พอมันให้มาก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 จนอีกฝ่ายหนึ่งไม่เคย ให้กำลังใจกลับมาเลย ให้อะไรก็ได้ ทุกอย่างที่เป็นการให้ แต่ไม่เคยให้กลับมาเลย เพราะว่าขออย่างเดียวเลย อีกฝ่ายหนึ่งจะเริ่มตั้งคำถามแหละ มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันมีปัญหาหรือเปล่า ทำไมมันเหนื่อยจังเลย มันแบกอยู่คนเดียวเลย มันไม่มีทีม ไม่มีใครอยู่ข้างๆฉันเลย มันจะเริ่มเกิดสภาวะแรงต้านขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคนสองคน เพราะฉะนั้น พอยต์ นี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองหาคีย์ หรือว่าหาจุดตรงกลางของเราให้เจอ หาความสมดุลของเราให้เจอว่า ไอ้ช่วงที่อ่อนแอ อ่อนแอได้ พูดคุยกับเขา บอกเขาว่าเรากำลังอ่อนแอ ให้เขารู้ว่า เออ ตอนนี้ฉันไม่ไหวนะ เธออย่ามาคาดหวังคาดคั้นอะไรกับฉันนะ แต่ในขณะที่อยู่โหมดปกติ เราก็ต้องหัดเป็นผู้ให้บ้าง ผู้แบ่งปันบ้าง ผู้ช่วยเหลือเขาบ้าง แล้วคำว่าจาคะมันจะเสมอกัน คือการให้ที่มันเสมอกัน มันจะทำให้พลังงานกลมเกลียวกันอยู่ และไม่เหวี่ยงใครคนใดคนหนึ่งออกจากระบบของชีวิตคู่ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งขออย่างเดียว ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งให้อย่างเดียว พลังงานมันจะขึ้นความถี่คนละจุดละ มันจะเริ่มแยกออกจากกันแล้วครับ มันเลยทำให้เริ่มทะเลาะกัน คุยกันไม่ค่อยลงรอย จะพูดจะจาอะไรมันเริ่มแบบ หงุดหงิดไปหมด มีปัญหาไปหมด ไม่โอเคไปหมด เวลาพลังงานเขาจะเหวี่ยงความสัมพันธ์ออกเนี่ย เขาจะเหวี่ยงด้วย ไม่ใช่แบบว่ามันเหวี่ยงวิวเราออกไปไม่ใช่นะ มันจะเป็นเหวี่ยงจากการที่คุณเริ่มคุยอะไรกับเขา เริ่มมี conversation หรือว่าเอ่อบทสนทนาอะไรบางอย่าง ทั้งๆที่ก็เป็นบทสนทนาบทสนทนาธรรมดาเลยนะ แต่มันจะเริ่มเหวี่ยงออก โดยการ หงุดหงิด คุยกันไม่ลงรอย คุยกันไม่ถูกคอ คุยกันไม่ เอ่อ ไม่ซิงก์กัน มันไม่เก็ตกัน มันไม่เข้าใจกัน แล้วพอมันไม่เข้าใจมากๆ มันจะเริ่มสะสมพลังงานด้านลบๆ ด้านความหงุดหงิด ความไม่พอใจ มันจะเริ่มก่อวอร์ดขึ้นมา เพราะฉะนั้นคลิปนี้อยากจะเตือนทุกคนนะครับ ที่ เอ่อ ชอบเล่นบทเหยื่อ เล่นบทอ่อนแอ เล่นบทน่าสงสาร เหมือนพระเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี มันไม่ได้ดึงดูดความรักดีๆเข้ามาเลยครับ ผมอยากจะเตือนคนที่เข้ามาดูช่องของผมมากๆ ถ้าคุณอยากจะมีความรักที่ดี มันจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน กลมเกลียวด้วยกันและกัน เอ่อ คำว่าให้ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเงินในระดับเดียวกัน เช่น ผู้ชายให้ ห้าแสน ผู้หญิงจะต้องให้ ห้าแสน มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ การให้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร รู้สึกมีประโยชน์กับอะไร รู้สึกให้คุณค่าอยู่กับอะไร ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายบางคนอาจจะชอบ เอ่อ ความ เอ่ ความแบบความ proud ในตัวเอง ความแบบมั่นใจในตัวเอง ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยก็พยายามจะแบบ เอาแต่เงินให้อย่างเงี้ย เพราะว่าผู้ชายเขาชอบให้เงินไง แบบนี้มันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาสร้างความสัมพันธ์เราต้องรู้นะครับว่าคู่ของเราเนี่ยเขามีความต้องการอะไรกันลึกๆแน่ๆ อย่างความสัมพันธ์ของผมเนี่ยแฟนของผมเนี่ยเขาจะต้องการการปกป้อง ต้องการการเอาอกเอาใจหรือว่าการรู้สึกว่าเอ่อเป็นพวกเดียวกับเขานะครับ แต่ในขณะที่ผมเนี่ยก็แบบนึกถึงแต่เป้าหมาย นึกถึงแต่ภาพอนาคตตลอดเวลา มันเหมือนแบบเราจะออกไปข้างนอกตลอดเวลา ออกไปออกไปลุย ออกไปทะยานเอาอะไรสักอย่างหนึ่งตลอดเวลา ในขณะที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาต้องการความเอาอกเอาใจ ความปกป้อง อยู่เป็นพวกฉันหน่อย กลมเกลียวกับฉันหน่อย เป็นทีมเดียวกับฉันหน่อย แล้วเวลาผมให้ในสิ่งที่ผมคิดว่ามันดี มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยครับ มันจะโอเคมันเกิดประโยชน์แหละในการให้มันดีอยู่แล้ว แต่มันจะไม่ทัชใจของอีกฝ่ายหนึ่งมาก เพราะว่า value ของเขาหรือว่าคุณค่าภายในของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปกป้อง ความเป็นทีม ความเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นการให้จึงเป็นอะไรก็ได้ที่คุณมี ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเท่ากันนะครับ เวลาผมบอกว่าให้เท่ากันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องให้ให้เงินเท่ากันนะ ผู้ชายให้อาจจะให้ห้าแสนผู้หญิงอาจจะให้เป็นความสบายใจก็ได้ ให้ความรู้สึกปลอดภัยก็ได้ ให้ความรู้สึกภูมิใจก็ได้ เช่นคุณอาจจะแต่งตัวหน้าตาดีๆ สวยดูแลผิวพรรณอย่างดี แล้วเวลา ฝ่ายชายเขาควงคุณไปไหนเขาก็รู้สึกภูมิใจ มันประเมินค่าไม่ได้ครับของพวกนี้ มันไม่ได้สามารถประเมินเป็นจำนวนตัวเลขได้ว่าโอเค แบบนี้ต้องเท่ากันนะ แบบนี้ถึงเท่ากัน มันไม่เกี่ยวครับ ถ้าคุณมีการดูแลตัวเองได้ดี คุณภูมิใจในตัวเอง ความภูมิใจของคุณก็จะส่งต่อไปถึงอีกฝ่ายหนึ่งได้ อีกฝ่ายหนึ่งเขากำลังอาจจะต้องการความภูมิใจแบบนี้ก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องเอาเงินมาให้เขาเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการให้มันเป็นอะไรก็ได้ ผมก็เลยอยากจะเตือนทุกคนนะครับว่าอย่าเล่นบทเป็นเหยื่อมาก อย่าเล่นบทเป็นพระเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี มาก ผมเคยเล่นอยู่ในโหมดนั้นมาก่อน และเก่งด้วยนะกับการเล่นโหมดแบบนี้ แล้วมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเลยครับ มันสร้างแต่ปัญหา มันสร้างแต่ความเดือดร้อน ตัวเองก็พึ่งไม่ได้ ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา ในขณะที่เราก็ต้องให้คนอื่นเป็นทำหน้าที่ในการแบกรับความรับผิดชอบที่เราจัดการตัวเองไม่ได้ด้วย อยากให้ทุกคนลองปรับพลังงานใหม่นะครับ ใครรู้สึกว่าอ่อนแอ รู้สึกว่าทำตัวเป็นเหยื่อ อยากจะให้เขามาปกป้องตลอดเวลา เอาให้มันพอดีพองาม พอให้มันสมดุลกับตัวเองนะครับ ขอบ้าง โอเค ฉันก็ให้เธอบ้างนะ แล้วมันจะเริ่มสมดุล พลังงานของความสัมพันธ์มันจะเริ่มสมดุลมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่มักชอบเล่นบทเหยื่อ เล่นบทละคร เล่นบทพระเอกนางเอกที่โดนทำร้ายอะไรแบบนี้ อยากให้คุณเลิกซะ เพราะว่ามันไม่ work เอ็ม วี ละครอะไรพวกนี้มักจะสอนให้เรา เป็นใครก็ไม่รู้ที่ดูอ่อนแอดูปวกเปียกเวลามีความสัมพันธ์มีความรัก ความรักที่ดีนะครับมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเติบโตขึ้นสงบมากขึ้นและก็สามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกแบบนั้นแบบที่คุณรู้สึกได้ด้วย อย่าทำให้ความรักเนี่ยกลายเป็นความแบกรับเป็นภาระเป็นหน้าที่แล้วมันจะเริ่มเกิดปัญหาตามๆมาแบบไม่จบไม่สิ้นเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเตือนสติกับเพื่อนๆนะครับที่อาจจะเล่นบทนี้อยู่หรือว่าทำตัวเป็นสถานะแบบนี้อยู่มันไม่ work ครับมันไม่ work เลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นจริงไหมแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับสำคัญครับในการเยียวยาเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผมได้ตกผลึกและเป็นสัจธรรมของความรักและความสัมพันธ์ด้วย